ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำงานของตัวโปรแกรม Synchro 4D นะครับ ก็ถ้าเราเปิดหน้าต่างมาตอนแรกเราก็จะเห็นหน้าต่างประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็จะเริ่มจากการที่จะ import ไฟล์ก่อน เราก็สามารถที่จะเลือกไฟล์ได้หลายประเภทนะครับ ก็ มีไฟล์ 3D ต่างๆ ก็สามารถเลือกได้ไฟล์ IFC หรือจากโปรแกรมที่เป็นProject Management อื่นๆ ก็สามารถเลือกใส่เข้ามาได้เช่นกันนะครับ อันนี้ผมจะเปิดเป็นไฟล์ที่ มีไว้อยู่แล้ว โอเค จากที่สังเกตเห็นนะครับ เราตัวโปรแกรม Synchro 4D นั้นก็จะ ใช้ในการทำงานในส่วนของจัดการบริหารโครงการนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำ Gantt chart ในส่วนด้านขวานะครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็น ในส่วนของ รายการงานต่างๆ ที่จำเป็นต้องทำนะครับ อย่างเช่น ในส่วนแรกก็จะเป็นงานในส่วนของ pre-construction ตรงนี้มี การเก็บรักษา material ตรงนี้แล้วก็งาน construction นะครับ เราก็สามารถที่จะแบ่งแยกย่อยออกมาได้ ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็สามารถ ทำให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้นะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้เนี่ย เมื่อเราหลังจากทำการ import ไฟล์เข้ามาแล้ว เราก็จะสามารถแบ่งไฟล์ออกเป็น ไฟล์ก็จะแบ่งออกเป็นแต่ละส่วนนะครับ เดี๋ยว4D อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างไฟล์โมเดลที่ผม add นำเข้าได้ add เข้ามานะครับ โอเค อย่างไฟล์นี้ส่วนต่างๆ ก็จะเป็นตัวไฟล์ แต่ละส่วนที่ผมได้ import เข้ามานะครับ อย่างเช่นในส่วนของไฟล์ structure เนี่ย ก็จะเป็นไฟล์ที่จัดการในส่วนของตัว main structure อย่างเดียว แล้วก็จะมีไฟล์อื่นๆ อย่างเช่น ไฟล์ในส่วนของ site รอบๆ ไซต์งานนะครับ หรือว่าจะเป็นไฟล์ตัวพื้นที่รอบๆ เพื่อใช้ในการนำเสนองานได้นะครับ อันนี้เนี่ยพอเราได้นำเข้าตัวไฟล์ 3D model แล้วเนี่ย เราก็จะ แยกแต่ละส่วนเป็นในส่วนของ resource นะครับ ตรงนี้ เราก็จะสามารถแบ่งแต่ละ member ได้ว่า แต่ละส่วนเนี่ยอยู่ใน ส่วนไหนของงานนะครับ อย่างเช่น อย่างในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะแบ่ง งานเป็นแต่ละส่วนครับอย่างเช่นอันนี้ก็จะมี เราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราต้องการดูในส่วนไหน อย่างเช่น ในส่วนของพื้นที่ไซต์งานนะครับตัวโมเดลที่ผมเลือกก็จะกลายเป็นสีม่วงอย่างนี้หรือว่า ตัว ฟลอร์ต่างๆหรือว่าส่วนต่างๆเราก็สามารถเลือกได้ที่จะ จัดหมวดหมู่ให้มันอยู่ในแต่ละหมวดครับ ซึ่งพอเราจัดหมวดหมู่ในส่วนนี้แล้วเนี่ยเราก็จะ เลือกไปที่ในส่วนของตัว Object ที่เราต้องการแล้วก็สามารถ add เข้าไปใน ส่วนของ taskbar ได้นะครับ อย่างเช่น อย่างอันนี้ผมเลือกในส่วนของคอลัมน์นะครับ ผมก็ ในส่วนของตัวเสาต่างๆในงานก็จะถูก ไฮไลท์เป็นสีม่วงประมาณนี้นะครับ แล้วสามารถคลิกขวาแล้วก็ create task ได้ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ add root level ไปที่ Gantt chart โอเค ผมก็จะคลิกขวานะครับแล้วก็ create task ตรงนี้ ตัวงานคอลัมน์ของเราก็จะถูก add เข้ามาในนี้แล้วนะครับ ชึบตรงนี้ แล้วก็สามารถแยกย่อยได้ว่าจะให้งานเนี่ยสามารถ เริ่มดำเนินการเมื่อวันที่เท่าไหร่แล้วก็ไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ แล้วก็มีระยะเวลาในการทำงานด้วยนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถดู task property ได้ที่ด้านขวามือตรงนี้ นี่เราก็จะเห็นในส่วนของตัว resource หรือว่าตัว object เนี่ยที่เราเลือก ไว้แล้วนะครับ เลือก add เข้ามาในส่วนของ task ต่างๆ ตรงนี้ โอเค ซึ่งในการปรับแต่ง task ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่รายละเอียดต่างๆ เข้าไปได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของมี ID ก็คือตัว ID นำหน้าตรงนี้ว่าเป็นงานอันที่เท่าไหร่ แล้วก็ตั้งชื่อ มี URL ก็ได้หรือใส่คอมเมนต์ต่างๆ ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนลิงก์เราก็จะสามารถที่จะ ตั้งในส่วนของ predecessor หรือว่า successor ได้นะครับ สมมติผมจะ ให้มันเชื่อมต่อกัน 4 อันตรงนี้ ผมก็จะไปที่ link task นะครับ แล้วก็ link as chain ตรงนี้ ครับ พอเรามาซูมดู ที่ งานต่างๆเลย เราก็จะสามารถที่จะ ตามหัวลูกศรนี้ก็จะเป็นในส่วนของโยงไปยัง successor ด้านหลังนะครับ ก็คืองานนี้ต้องจำเป็นต้องทำให้เสร็จก่อน ก่อนที่จะ ทำในส่วนของงานนี้ต่อไปได้นะครับ นี่เราก็สามารถเลือกที่จะ ตั้งให้มัน มีการconnect กัน หรือว่าเชื่อมโยงกันแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งเมื่อเราสร้าง task ต่างๆขึ้นมาแล้วเนี่ย แล้วก็จัดตั้งวันที่เนี่ย ด้วยตัวโปรแกรมชื่อว่า SYNCHRO 4D นะครับ ตัว สิ่งที่ เป็นในส่วนของ main หลักของมันก็คือการ แสดงในส่วนแบบสี่มิติ หรือว่าเราก็จะเห็น มิติเวลาเพิ่มขึ้นมานะครับโอ เค เปิดหน้าต่างตรงนี้ก่อน พูดนะ โอเค เปิด 3D ในส่วนของโปรแกรมเนี่ย ตัวเส้นสีแดงตรงนี้ก็จะเป็นเส้นของเวลาที่จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถที่จะกด play ตรงนี้ เพื่อให้ เราก็สามารถที่จะกด play เพื่อให้ ระบบเนี่ย เล่นไปตามในส่วนของ เขาเรียกว่า ในส่วนของไทม์ไลน์การทำงานของเรานะครับ ว่า ในช่วงเวลานี้เนี่ยจะมีการสร้างในส่วนไหนเกิดขึ้นมาบ้าง หรือว่า จะมีส่วนไหนที่จะจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เราก็สามารถ วางแผนในส่วนนี้ได้ เมื่อเวลาเดินไปเรื่อยๆก็ตัวโมเดลก็จะปรับเปลี่ยนไปตามเวลานั้นๆนะครับ ส่วนนี้ก็เริ่มลงเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้วมีเสาขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนสีเขียวก็คือส่วนที่กำลังทำการก่อสร้างอยู่นะครับ ที่เห็นเป็นไฮไลท์สีเขียวขึ้นมา ก็จะ เริ่มขึ้นเฟรมต่างๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการในส่วนของ จำลองการทำงานสร้างจริงนะครับ เพื่อให้สามารถที่จะ วางแผนการทำงานได้อย่างค่อนข้างสะดวกรวดเร็วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการ แล้วก็ ตัวของ Synchro เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราไปดูที่ task ต่างๆ เป็นพายแล้วกัน แล้วก็สามารถปรับแต่งต่างๆได้นะครับ มี duration เนี่ย duration type เนี่ย ก็คือเราก็สามารถ plan ที่จะเป็น duration ต่างๆได้ ในส่วนของ ระยะเวลาการทำงานได้นะครับ มี start date finish date นี้ได้ มี physical quantity ตรงนี้เราก็สามารถตั้งค่าได้ supply chain ต่างๆ ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็มีการลิงก์ ตรงนี้ แล้วก็ resource ก็คือตัวโมเดลที่ได้เชื่อมต่อกับในส่วนของ task ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวโมเดลนั้นขยับเพิ่มขึ้นมา ได้ถูกเพิ่มขึ้นมาได้ เมื่อโปรแกรมได้รันไปตามเวลาต่างๆครับ ก็จะมีส่วนอื่นๆอีกอย่างเช่น ใส่โค้ดมีการคำนวณต่างๆว่าตัว มีการคำนวณ การสามารถคำนวณการ ในส่วนของจำนวน แรงงานที่ใช้ใน งานวันนั้นๆได้เช่นกันนะครับ หรือว่า คิด cost ต่างๆได้เช่นกัน total cost มี EVA แล้วก็มี user field user field ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ส่วนที่เราให้เราสามารถใส่โค้ดต่างๆเข้าไปได้ เพื่อที่จะ ใส่โค้ดต่างๆ เพื่อที่จะให้มันแสดงค่าที่เราต้องการออกมาได้นะครับ เช่น อันนี้ก็จะมีเป็น task property นะครับ อาจจะเป็น 3D object property ตรงนี้ 3D object measurement 3D measurement ตรงนี้ แล้วก็จะสามารถที่จะ calculate ในส่วนของ volume ต่างๆ ได้ หรือว่าพื้นที่ ตามระนาบ x y หรือ y z หรือ x z ตรงนี้ ก็จะสามารถคำนวณได้เช่นกันนะครับ อย่างเช่นตรง ในส่วนนี้ ก็จะมีในส่วนของ concrete volume นะครับ ซึ่งผมก็ได้สร้างให้มันที่จะ มีการคำนวณในส่วนของ concrete volume ออกมาแล้วเนี่ย ในหน่วยของ Q นะครับ ตรงนี้ก็ได้สร้างโค้ดไว้แล้วก็เอาไป ให้มันคำนวณใน task ที่ มีการทำงานในส่วนของคอนกรีตแล้วก็เชื่อมโยงกับโมเดลนั้นๆนะครับ ก็จะ ระบบก็จะทำการคำนวณอย่างคร่าวๆมาของตัว volume ของโมเดลนั้นๆเนี่ยแล้วก็เอามาใส่ในตรงนี้นะครับ เช่น งานอันแรกใน pile อันที่หนึ่งเนี่ยก็จะมี จำนวนคอนกรีตอยู่ที่ 77 คิวเนี่ย อันนี้ 70 71.42 อันนี้มี 36 นะครับ หรือว่าอันอื่นอื่นๆอย่างเช่น อันนี้ road หรือว่า ใช้ในส่วนของ pavement ก็ใช้เยอะหน่อยนะครับในส่วน หรือว่าส่วนอื่นๆ อย่างเช่นมี pile cap ต่างๆ grade beam ตรงนี้ หรือเท พื้นฟลอร์ต่างๆ เราก็สามารถคำนวณได้เช่นกันนะครับ ส่วนที่เป็นว่างไว้เนี่ยก็จะเป็นในบางส่วนที่เป็นของ ในส่วนของโครงสร้างเหล็กนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้อาจจะต้องใช้ ในการวัดความยาวแทน เพราะว่าเหล็ก ในโครงสร้างเหล็กก็จะมีในส่วนของพื้นที่หน้าตัด H beam I beam อะไรตามที่ต้องการกันไปนะครับ แล้วก็ มีการคำนวณในส่วนของความยาวแทน ก็จะใช้ในส่วนของ volume นี้ไม่ได้นะครับ ในส่วนของ 3D โมเดลเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะ ตั้งให้มันมีการขยับเขยื้อนได้นะครับ อย่างเช่นในช่วงการก่อสร้างนี้นะครับผมก็จะ ส่งให้ดู ก็จะสามารถที่จะทำการ ตั้งให้โมเดลในส่วนของรถเครนเนี่ยสามารถขยับได้ไปในพื้นที่ที่เราต้องการนะ ตรงนี้ ครับ ก็เราก็สามารถที่จะ setting ในส่วนของ path ตรงนี้ได้ โดยไปที่Crawler crane ที่ task property นะครับ ไปที่ resource ตรงนี้ ตอนนี้ผมก็จะสามารถกำหนดในส่วนของ การเดินรถเครนได้โดยการสร้าง path ต่างๆขึ้นมานะครับ โดยที่ไปที่ 3D เนี่ย เราก็จะสามารถ create 3D path ตรงนี้ เพื่อให้มันมีการขยับเขยื้อนได้ อย่างอันนี้ผมได้สร้างทิ้งไว้ก่อนหน้านี้ ก็คือจะมีการขยับจาก ทางด้านขวามาทางด้านซ้ายนะครับ ตามในรูปสีม่วงตรงนี้ เป็นลูกศรสีแดงตรงนี้ก็จะมีการขยับรถเครน หรือว่าเราก็จะสามารถที่จะ มีการขยับส่วนอื่นๆได้ของโมเดลเนี่ยได้เช่นเดียวกันนะครับ ตามที่เราต้องการได้เลย ในส่วนนี้นะครับ โอเค แล้วก็ตัวในส่วนของ Synchro 4D เนี่ย เมื่อเรามีการคำนวณปริมาณคอนกรีตตรงนี้แล้ว เราก็จะสามารถเอาไปใส่กราฟได้นะครับ ตรงนี้เป็นกราฟในส่วนของ user field graph ก็คือกราฟที่ เกิดขึ้นมาจากใน การคำนวณต่างๆ ที่เราได้ใส่สูตรเข้าไป นะครับของ user field ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นปริมาณคอนกรีตต่างๆ ที่มีการเทในแต่ละครั้งนะครับ ก็อาจจะเป็นการคำนวณคร่าวๆนะครับ อันนี้มี อยู่ที่ประมาณ 50 คิวตรงนี้ 3-4 วันตรงนี้นะครับ แล้วก็ขยับขยับมา สูงสุดที่มีการเทต่อหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะอยู่ที่ 400 คิว ตรงนี้เป็นแท่งโดดๆขึ้นมา หรือว่าตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 350 ถึง 3น่าประมาณ 370 นะครับ แล้วก็จะมีการคำนวณ cumulative ตรงนี้ ว่าเมื่อสิ้นสุดโครงการเนี่ยจะมีการใช้จำนวนคอนกรีตไปเท่าไหร่ ทั้งหมดก็คือ 1,825 คิวตรงนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนเป็นส่วนอื่นก็ได้ อาจจะเป็น ความยาวของเหล็กรวมทั้งหมด หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของจำนวนของแรงงานต่างๆ ที่ใช้งานในแต่ละวันก็ได้เช่นกันนะครับ เราก็จะสามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ เพื่อให้คำนวณได้ตามที่เราต้องการเลย นะครับ โอเค อีกส่วนหนึ่งที่ ในตัวของ Synchro 4D สามารถทำได้เนี่ยก็คือเราที่จะ สามารถจะ เก็บในส่วนของ Animation การทำงานนะครับ ของ Animation ของตัวนี้เลยที่ เป็นการทำงานผ่านไปในแต่ละวันนะครับ หรือการความคืบหน้าของโครงการเนี่ยออกมาเป็นไฟล์ MP4 ได้ หรือว่าไฟล์วิดีโอต่างๆ เนี่ย แล้วก็เอาไปสามารถที่จะ เอาทำไปเพื่อนำไปนำเสนอต่างๆได้ ต่อไปนะครับเนาะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างไฟล์วิดีโอนะครับที่ ได้มีการ Export ออกมาจากในส่วนของโปรแกรม Synchro 4D ในส่วนด้านบนนะครับ ก็จะเป็นส่วนตัวไทม์ไลน์ที่บอกว่า ขณะนี้อยู่ในช่วงไหนของการก่อสร้างแล้วนะครับ นะเราจะเห็นการ ความคืบหน้าของตัวโครงการต่างๆนะครับ นี้โครงการก็ขึ้นเฟรมเรียบร้อย ต่อด้วยฟลอร์ชั้นต่างๆนะครับ มีตัวในส่วนของกำแพงกระจกขึ้นมาแล้ว ส่วนสีเขียวตรงนี้นะครับ นี้ก็จะเป็น ตัวอย่างในส่วนของตัว Animation นะครับ ที่เราสามารถ Export ออกมาจากตัว โปรแกรม Synchro 4D ได้ หรือว่า เราก็จะสามารถ Export ด้วยวิธีการอื่นได้เช่นกันนะ เช่นให้กลับไปเป็นตัว 3D Model หรือส่งไปให้ตัวในส่วนของ Microsoft Excel นะครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติผมจะ Export มาเป็นไฟล์ Excel เดี๋ยวกด Save ตรงนี้ ก็ next เนี่ยนี้ก็จะเลือกข้อมูลต่างๆที่ต้องการ จะ export ออกมานะครับ แต่ก็คือ งานต่างๆที่ export ออกมาเนี่ยก็จะไม่ได้ export มาเป็นไฟล์ 3D หรืออะไรต่างๆนะ ก็จะเป็นในส่วนของตาราง ที่ บอกตัวการใช้งานต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นรายการ resource นะครับที่ใช้งาน นี่เราจะมีชื่อต่างๆนี้ หรือว่าเป็นงาน task นี่ที่เราได้สร้างไว้ มี task name มี duration มี start finish มี concrete volume ตรงนี้นะครับ แล้วก็ 3D resource ตรงนี้ 3D resource ก็คือตัว จำนวนของโมเดลที่ได้ถูก add เข้าไปใน task นั้นๆนะครับ ถ้าสมมุติงาน MEP equipment ตรงนี้ไม่มี resource จำนวน resource ก็จะ ไม่ได้ถูกแสดงขึ้นมานะตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ตัว Synchro 4D ก็จะสามารถ ปรับแต่งอื่นๆได้อีกนะครับ อย่างเช่น มี reschedule ตรงนี้ ก็คือเป็นการปรับให้ ในส่วนของ เป็นการปรับแผนการทำงานนะครับ ว่ามีส่วนไหนสามารถ ลดระยะเข้ามา หรือว่า งานไหนก็สามารถทำงานให้ สามารถเริ่มต้นงานได้เร็วขึ้นได้ ก็จะเป็นการ สามารถคลิก reschedule ตรงนี้ได้ ตรงนี้นะครับ โอเค มี Calendar มี Calendar แล้วก็สามารถที่จะ ปรับแต่งได้ว่าให้มีการทำงานกี่วันต่อสัปดาห์นะครับ หรือว่ากี่ชั่วโมงต่อวัน ตรงนี้เราก็ปรับแต่งได้ เพราะว่า ถ้าสมมุติเราอยาก ที่จะ ทำในส่วนของ Gantt chart เนี่ยให้ละเอียดกว่านี้เราก็จะสามารถที่จะ ใส่ unit ต่างๆเป็น man hour ได้นะครับ เพื่อที่จะ ให้เห็นถึงตัวในส่วนของ ตัวประสิทธิภาพในการทำงานของแต่ละส่วนได้นะครับ หรือว่าเราก็จะสามารถนำมาคำนวณในส่วนของ มีการคำนวณ การจ่าย OT ต่างๆ หรือว่าการจ่ายค่าแรงงานต่างๆ ได้แม่นยำมากขึ้นเมื่อเราตั้งค่าตัว Calendar ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ในส่วนของตัวโปรแกรม Synchro 4D ก็ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ